Salmon Podcast มันสดอร่อย
ก่อนจะเข้าสู่รายการนะคะ บอกไว้นิดนึงว่ารายการของเราเนี่ยดูดวงตามลัคนาราศีนะคะสำหรับใครที่อยากทราบว่าลัคนาราศีคืออะไร สามารถไปฟังได้ที่ EP 1 เลยเนาะส่วนเว็บที่ใช้คำนวณลัคนาราศีนะคะ ก็คือ www.myhora.com นะคะ เข้าไปได้เลยค่ะสตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาว
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาวค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็เป็น EP ที่34แล้วนะคะก็จะเป็นดวงของวันที่7ถึง13มิถุนายน2564สำหรับสัปดาห์นี้นะก็มาอัปเดตความเป็นไปของจักรวาลค่ะฟังแล้วดูเบียวนิดๆเนาะก็สัปดาห์นี้นะคะไม่ได้มีดาวย้ายแต่คำว่าไม่มีดาวย้ายเนี่ยทุกคนก็อย่าเพิ่งชะล่าใจแล้วก็คิดว่า อะไรที่ผ่านมาอยู่ก่อนหน้านี้มันก็จะเป็นไปแบบนี้ในสัปดาห์นี้แหละมันอะไม่ได้เป็นไปอย่างนั้นนะคะดาวย้ายอะไม่มีจริงแต่ว่าการเดินของดวงดาวมันก็ยังมีอยู่แล้วก็มันก็มีแบบวิปริตด้วยนะคะสำหรับสัปดาห์นี้มีดาววิปริตถึง3ดวงด้วยกันโอ้โหเป็นช่วงที่อะไรก็ไม่ได้ดั่งใจมันไม่เดินไปข้างหน้าเหมือนพายเรือในอ่างมันไม่ใช่เรื่องเดียวด้วยไงถ้าเรื่องเดียวมันอาจจะโอเคเราพอไหวอะเราไปได้อะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่าตอนนี้มันมีถึง3เรื่องด้วยกันเดี๋ยวพิมพูดถึงดาวที่ทุกคนรู้กันอยู่แล้วว่าเขาวิปริตอยู่ในช่วงนี้ก็คือดาวพุธดาวพุธอะเขาจะวิปริตไปจนถึงวันที่16มิถุนายนนะคะจริงๆถ้าสมมติว่าไปเปิดในเว็บอะมันคือวันที่16มิถุนาแต่ถ้าจากแอปคำนวณที่พิมใช้อยู่อะตอนนี้มันเริ่มปกติแล้วเราก็อ้างอิงจากเว็บเนาะเพราะว่าในพวกปฏิทินโหรน่ะหมอดูที่ดูโหราศาสตร์ไทยก็จะอ้างอิงอันนั้นน่ะนะคะก็ดาวพุธที่ไม่ปกติแต่มันเป็นช่วงท้ายๆเนี่ยมันก็จะเป็นช่วงที่ข่าวลงข่าวลือมันคงยังมีอยู่แต่ว่าใกล้จะจางไปแล้วนะคะหลังจากนี้เนี่ยจะเริ่มมีข่าวจริงมาบ้างมีการประกาศอะไรออกมาบ้างมีการขยับโน่นนี่ออกมาบ้างนะคะหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมันไม่ได้ขยับอะไรสักเท่าไหร่จริงๆแล้วแต่ก่อนเราก็จะเห็นว่าเฮ้ยภาพรวมใหญ่ๆมันขยับไปข้างหน้านะแต่ภาพรวมเล็กๆมันชะงักกันอยู่หมดเลยแต่คราวนี้ภาพรวมเล็กๆอ่ะมันจะเริ่มขยับแล้วในขณะที่ภาพรวมใหญ่อ่ะมันจะชะงักสาเหตุที่มันชะงักถ้าเราพูดแบบดวงดาวเลยนะคะไม่ได้ไปมองด้วยเหตุและผลอะไรเนี่ยเราก็จะเห็นว่าตอนนี้ค่ะดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะคะการบริหารกิจการบ้านเมืองเกี่ยวกับทหารเกี่ยวกับอะไรแบบนี้มันเริ่มเดินไม่ปกติแล้วนะคะก็จริงๆมันไม่ปกติมาตั้งแต่เดือนพฤษภาคมแล้วแหละแล้วก็มันก็จะทำให้ภาพรวมในการบริหารจัดการประเทศอสังหาริมทรัพย์การเกษตรเนี่ยค่อนข้างมีปัญหามากนะคะทุกคนสามารถไป Google นะคะแล้วก็พิมพ์ว่าดาวเสาร์แล้วความหมายได้มันก็จะมีหมวดของมันอยู่ว่าดาวเสาร์มันแปลว่าอะไรแต่ในดวงของประเทศมันแปลว่าเหมือนกิจการการงานของประเทศอ่ะเราลองคิดดูว่าการงานของประเทศเนี่ย มีนิ่งมันคืออะไรอะไรเงี้ยก็จะค่อนข้างชะงักแล้วมันจะชะงักไปเรื่อยๆหลายเดือนมากนะคะในช่วงปลายปีเพราะฉะนั้นเราว่าแวดวงอสังหาริมทรัพย์หรือการค้าขายบ้านหรืออะไรเงี้ยมันชะลอตัวแล้วคือพี่ไม่รู้หรอกว่าก่อนหน้านี้มันชะลอตัวหรือว่ามันไม่ได้ชะลอตัวให้เห็นแต่มันชะลอตัวข้างในแต่ว่าคราวนี้มันจะแสดงออกเป็นที่ประจักษ์มากขึ้นนะคะทีนี้ดาวอีกดวงหนึ่งที่มีความสำคัญไม่แพ้กันแล้วก็มีผลเกี่ยวกับเศรษฐกิจของประเทศไทยก็คือดาวพฤหัสค่ะดาวพฤหัสเนี่ยสัปดาห์นี้จะเริ่มเดินไม่ปกติแล้วนะคะหลายคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยขนาดเดินปกติมันยังแย่เลยแล้วเดินไม่ปกติแล้วมันจะเป็นยังไงนะคะก็อธิบายให้ฟังก่อนว่าดาวพฤหัสมันมักจะสัมพันธ์กับพวกเศรษฐกิจของประเทศเวลามันชะงักเนี่ยก็หมายถึงว่าเศรษฐกิจมักจะชะลอตัวนะคะช่วงประมาณกลางปีจนถึงพวกไตรมาสที่3อะไรอย่างเงี้ยเราก็อาจจะเห็นว่าเศรษฐกิจมันชะลอตัวในช่วงนี้บ่อยๆนะคะเพราะว่าดาวพฤหัสมักจะมีการชะลอตัวในช่วงปลายปีเกือบทุกปีช่วงนั้นก็มันไม่ค่อย work จริงๆแหละทุกคนช่วงที่ดาวพฤหัสถอยหลังอ่ะมันก็จะบ่งบอกถึงว่าเศรษฐกิจเริ่มพังนะเฮ้ยมันพังอยู่แล้วใช่ไหมแต่ว่ามันจะพังเป็นที่ประจักษ์มากกว่านี้สมมุติว่าช่วงก่อนหน้านี้มันพังในคนรากหญ้าคนหมูตัวเล็กๆใช่ป่ะแต่ว่าคราวนี้มันจะกระทบถึงโครงสร้างหรือแม้กระทั่งคนที่รวยๆอ่ะก็เริ่มเห็นแล้วว่าเฮ้ยมันไม่ปกติเว้ยจากที่ตอนแรกรู้สึกว่าฉันไม่ได้กระทบอะไรมากอะนะคะพิมพ์อธิบายนิดนึงจริงๆพิมพ์อ่านเผื่อๆไว้อันนี้พิมพ์ทดลองดูแล้วกันแต่ว่าไม่ใช่การทำนายนะแต่เป็นการทดลองของพิมพ์พิมพ์ไปสังเกตมาว่าปีก่อนนะคะการที่เดินหน้าของดาวพฤหัสอ่ะมันแปลว่าการขยายตัวได้ด้วยแล้วช่วงนั้นเนี่ยมันก็สัมพันธ์กับการที่มียอดของคนที่ติดโควิดเยอะขึ้นนะคะและการหดตัวหรือว่าการถอยหลังของดาวพฤหัสในช่วงปีก่อนนะมันก็จะสัมพันธ์กับช่วงที่มีคนเป็นโควิดน้อยลงแต่ว่าคนก็ออกจากบ้านน้อยลงเหมือนกันพิมพ์ก็เลยเอาแพทเทิร์นนั้นมาอธิบายดาวพฤหัสที่ชะลอตัวลงหรือว่าถอยหลังเนี่ยอาจจะสัมพันธ์กับเฮ้ยเศรษฐกิจที่มันไม่ดีจริงการไม่ค่อยมีคนออกนอกบ้านจริงแล้วก็จำนวนของคนที่ติดโควิดหรือว่าจำนวนของโรคระบาดอะไรอย่างเงี้ยที่มันขยายตัวในก่อนหน้านี้ค่ะมันก็ชะลอลงด้วยเดี๋ยวเรามาดูกันในช่วงสัปดาห์ถัดๆไปเนาะว่าไอ้คำทำนายนี้ที่พิมพ์ทดลองมันไม่ได้ by the book ขนาดนั้นนะเอ้ยมันจะใช่หรือเปล่านะคะทีนี้พิมพ์ต้องอธิบายให้ฟังก่อนว่าดาวพฤหัสมันยังไม่ได้พักจริงๆอะค่ะมันจะพักจริงๆในวันที่16มิถุนาเป็นต้นไปคือห่างจากวันปัจจุบันอะไม่นานหรอกแล้วก็ดาวพฤหัสจะพักอยู่ในตำแหน่งเนี้ยจนถึงวันที่27กันยายนเลยนะคะคือหลายเดือนมากๆเลยที่มันจะเป็นแบบนี้ทีนี้27กันยายนไม่ใช่ว่าพอหยุดปุ๊บแล้วมันก็จะเดินหน้าต่อนะคะแต่มันถอยต่อค่ะทุกคนคือดาวพฤหัสเนี่ยจะพักในตำแหน่งราศีกุมนะคะจนถึงวันที่27กันยายนนะคะแล้วเขาก็จะถอยข้ามราศีค่ะทุกคนมาพักในราศีมังกรตั้งแต่วันที่28เป็นต้นไปนะคะ ซึ่งตำแหน่งนั้นเนี่ยที่เขาไปพักอ่ะเขาก็จะไปเจอกับดาวเสาร์เนาะแล้วเขาก็เป็นคู่ที่มันไม่ถูกกันอ่ะมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรที่มันไม่ค่อยน่ารักนะคะจริงๆตอนที่มันเริ่มต้นโควิดอ่ะก็เป็นช่วงที่ดาวพฤหัสกับดาวเสาร์เจอกันเหมือนกันแล้วมีการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างหรืออะไรอย่างเงี้ยเอาเป็นว่าสเต็ปถ่วงความเจริญในรอบแรกเนี่ยก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่16มิถุนายนถึง27กันยายนเป็นต้นไปแต่ไม่จบเพียงแค่นั้นนะคะเราก็จะเห็นว่ามันถอยเรื่อยๆแหละก็ ไม่รู้จะปลอบใจทุกคนยังไงปลอบใจตัวเองแล้วกันว่าถ้ากูรอดปีนี้ไปได้เนี่ยไม่มีปีไหนที่น่ากลัวแล้วนะคะบอกเลยส่วนเรื่องโควิดจะจบเมื่อไหร่ด้วยความที่โรคระบาดมันใหม่สำหรับพิมพ์มากอะนะคือมันอาจจะไม่ได้ใหม่สำหรับโหรยุคเก่าๆเพราะเขาก็ไปศึกษามาแล้วก็เทียบเคียงกันแล้วอะแต่ว่าพิมพ์ก็ไปศึกษาโรคห่ามาเห็นว่า ดาวอะที่พิมพ์เล่าไปว่าดาวพฤหัสตอนที่มันพักอะมันไม่ได้สัมพันธ์กับการที่โรคระบาดอ่ะมันกระจายแล้วก็มีกราฟที่มันสูงสุดแต่ว่ามันสัมพันธ์กับช่วงที่มันชะลอตัวลงแล้วพิมพ์เลยลองทำนายว่าช่วงที่ดาวพฤหัสถอยอ่ะก็เป็นช่วงที่มีแนวโน้มว่าโรคระบาดอ่ะจะชะลอตัวเหมือนกันพร้อมกับเศรษฐกิจที่ไม่เดินหน้าโอเคเรามาพิสูจน์ไปด้วยกันเนาะ เรามาเริ่มทำนายราศีแรกกันดีกว่าสัปดาห์นี้อารัมภบทเยอะมากเลยนะคะแต่คิดว่ามันสำคัญแหละเลยเอามาบอกทุกคนหรือว่าเราจะพูดกันถึงเรื่อง BTC สักนิดนึงฉันรู้นะว่ามีคนแบบว่าอยากฟังเรื่องนี้ตอนนี้นะคะถ้าสมมติว่าเราดูการเงินเราก็จะดูไปที่ดาวศุกร์นะคะทีนี้ดาวศุกร์อ่ะเขาเดินไม่ได้แย่แล้วในช่วงนี้ก็มองว่าอะไรที่มันเหวี่ยงสุดๆช่วงก่อนๆที่มันเป็นอ่ะมันจะไม่เป็นลักษณะแบบนั้นแล้วนะคะแล้วมองว่าคนที่ชอบทวีตโน่นนี่นั่นอ่ะเขาจะไม่ปากเสียหรือว่าแสดงทัศนคติลักษณะนั้นอ่ะออกมาอย่างเช่นก่อนๆและพิมมองว่าเดี๋ยวหลังดาวพุธกลับมาปกติก็ไม่ค่อยมีแบบนั้นแล้วล่ะก็ต้องมาดูกันเนาะว่าเป็นยังไงนะคะแต่ว่าอย่าเพิ่งเฮ้ยแบบดีใจไปนะคะเรามองว่าปลายของเดือนมิถุนายนน่ะเดี๋ยวดาวศุกร์นะคะเขาจะเดินเข้าไปสู่ราศีกรกฎทีนี้เขาจะไปเล็งกับดาวเสาร์ซึ่งเขาก็ไม่น่ารักกันสักเท่าไหร่อ่ะตอนนั้นพิมว่าอาจจะมีข่าวอะไรออกมาอีกทีที่ทำให้ราคามันโดนทุบหรือมันมีการชะลอตัวหรือมันมีการเบรกจากการที่มันมีประกาศหรือมีอะไรออกมาพิมไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรนะคะเดี๋ยวเราไปลองดูกัน ชาวลัคนาราศีพิจิกค่ะมองว่าสัปดาห์นี้ค่อนข้างขี้เกียจดาวอังคารที่มันอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ดีอะค่ะมันเป็นดาวประจำตัวของชาวราศีพิจิกนะคะถึงดาวการงานดาวอื่นๆจะมารุมมาตุ้มชาวราศีพิจิกขนาดไหนนะคะแต่ในช่วงนี้คือขี้เกียจไม่อยากขยับตัวสักเท่าไหร่ความขยันในแง่ของการแอคทีฟหรือว่าขยับเขยื้อนไม่ค่อยมีแต่ว่าถ้านั่งอยู่นิ่งๆเฉยๆแต่ว่าทำงานเยอะๆแบบนั้นทำได้นะคะช่วงนี้อาจจะมีคนเอางานมาให้ทำค่อนข้างเยอะแต่เป็นงานที่ยังไม่ได้เงินทันทีนะคะชาวพิจิกอาจต้องรอถึงปลายปีแบบตุลาอะไรเลยถึงจะได้เงินหรือว่าขยับไปข้างหน้าโดยเฉพาะฟรีแลนซ์เนี่ยเรามาระวังนะคะรับงานใหญ่ๆไว้แต่แบบเงินมันจะยังไม่ได้อะไรแบบนี้ส่วนคนที่ทำงานประจำนะคะก็ยังคงต้องระมัดระวังเรื่อง การทะเลาะกับผู้ใหญ่การที่เราจะต้องไปนั่งเผชิญหน้ากับเขาแล้วก็ถกเถียงกันน่ะแล้วเราไม่ค่อยมี power ในเดือนนี้นะคะแนะนำว่าชาวพิจิกไม่ควรไปงัดข้อกับใครทั้งสิ้นนะคะถ้าสมมติว่าเกิดความเปลี่ยนแปลงปุ๊บนะคะยอมรับความเปลี่ยนแปลงแล้วก็ตามน้ำไปก่อนในช่วงนี้นะคะทำตัวเป็นแมงกะพรุนค่ะไม่ต้องมีกระดูกสันหลังมากในช่วงนี้นะคะก็จะช่วยให้ผ่านสถานการณ์นี้ไปได้แต่ถ้ามันมากระทบอีโก้เรารู้สึกว่าสิ่งนี้ไม่ได้นะถ้าเราไปงัดอ่ะก็อาจจะต้องคิดแผนสำรองนะคะว่า พองัดแล้วมันจะเกิดผลกระทบใหญ่ๆอ่ะมีแผนสำรองไหมมีเงินสำรองไหมถ้ามีออกงัดได้ตามสบายเลยค่ะแต่ถ้าไม่มีนะคะคิดเยอะๆนะคะสำหรับชาวพิจิกต่อมาในเรื่องของการเงินค่ะการเงินของชาวพิจิกพิจารณาจาก2ดวงด้วยกันนะคะข้อแรกก็คือดาวพฤหัสค่ะตอนนี้ดาวพฤหัสอะค่ะมันเดินถอยหลังแล้วล่ะทำให้การเงินมันชะลอตัวกว่าเดิมนะคะนี่คือข้อแรกนะคะข้อที่2คือดาวพุธค่ะดาวพุธยังเดินไม่ปกตินะคะอาจจะต้องรอจนถึงวันที่16ถึงกลับมาปกตินะคะเพราะฉะนั้นชาวพิจิกก็ต้องระมัดระวังการเงินเพราะว่าทั้ง2ทิศทางที่มันควรจะเป็นรายรับหรือว่าเงินเก็บหรือเงินที่พิจิกมีอยู่มันล่อยหล่อลงมันก็จะแปลว่าไปเอาเงินเก่ามาใช้บ้างหรือว่าเราลงทุนอะไรไปมันก็อาจจะขาดทุนหรือว่าช่วงนี้มันกราฟมันตกอะไรอย่างเงี้ยในหุ้นชาวพิจิกก็เลยไม่สามารถทำอะไรได้มากอย่าเพิ่งลงทุนเพิ่มนะคะเพราะมันจะถอยหลังในช่วงนี้ต่อมาค่ะในเรื่องของความรักนะคะคนโสดด้วยความที่ฝั่งตรงข้ามอ่ะมันเป็นดาวคู่ครองคู่สัญญาคนมาจ้างมันมีดาวไปมารุมมาตุ้มตรงนั้นนะคะเราก็มองว่าเอ้ยมันมีคนเข้ามาสั่งงานได้แต่ว่าไม่ค่อยได้ตังค์นะอย่างที่บอกเลยแล้วก็มันมีคนเข้ามาจีบได้นะคะแต่ว่าก็ยังไม่ค่อยได้ผลสักเท่าไหร่มันเป็นในทิศทางเดียวกันต้องระวังคนขี้โมนิดนึงเพราะว่าดาวขี้โมมันยังอยู่นะคะมันเป็นดาวคนขายฝันน่ะนึกออกไหมเขาอาจจะพูดจริงก็ได้แต่เขาขี้โมด้วยอะไรประมาณนี้นะคะที่สำคัญนะคะตอนนี้ดาวคู่ครองก็คือดาวศุกร์มันอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ดีเรียกว่ามรณะนะคะก็จะทำให้คนที่เข้ามาเนี่ยมันไม่ใช่คนที่เราอุ๊ยคนนี้เราเป็นเมนอะเป็นแจ็คสันหวังอะเข้าใจไหมอะไรประมาณนั้นนะคะต่อมาค่ะสำหรับคนที่มีแฟนแล้วนะคะคนรักอาจจะไปสนใจเรื่อง BTC เยอะหน่อยนะคะในช่วงนี้เพราะว่ามันมีดาวอะไรที่มันหมกมุ่นอะไรเกี่ยวกับการเงินอะผสมกันในตำแหน่งของคนรักนะคะในขณะที่เราก็สนใจอีกเรื่องนึงค่ะเหมือนอยู่คนละโลกกันนิดนึงนะคะต้องระมัดระวังเรื่องการทะเลาะหรือว่าพูดอะไรกันไม่จริงหรือว่าอะไรสักอย่างในช่วงก่อนหน้านี้จนถึงปัจจุบันยังมีผลอยู่นะคะอาจจะต้องรออีกแป๊บนึงถึงจะได้เคลียร์กันอย่างจริงใจมากขึ้นกว่าเดิมเรามองว่าต่างคนต่างไปสนใจเรื่องตัวเองอะแล้วก็คนพิจิกก็ไม่พร้อมที่จะไป ลบราค่าฟันกับใครอะอ่อนแรงมากเลยนะคะพี่ไม่แนะนำให้งัดข้อกับใครทั้งสิ้นนะคะสำหรับชาวพิจิกไม่ว่าจะเป็นคนรักเจ้านายลูกน้องหรือใครในบ้านก็ตามนะคะใจเย็นนะคะแล้วแบบเป็นแมงกะพรุนค่ะ โอเควันนี้เราก็จบไปแล้วก็อย่าลืมติดตามรายการสตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาวกับแม่หมอพิมฟ้าในทุกวันอาทิตย์ทุกช่องทางของ Salmon Podcast นะคะวันนี้แม่หมอก็คงต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ